มาดูอีกหนึ่งปัญหาหน้างานนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะทำงานช่างงาน DIY ด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะต้องเจออย่างเช่นงานถอดประกอบอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ต้องเอากลับไปติดตั้งใหม่อย่างเงี้ยครับตัวอย่างของผมเนี่ยเป็นการถอดนะครับตัวประตูออกมาเพื่อทาสีใหม่ แล้วก็จะเอากลับไปติดตั้งนะจะเห็นว่าตัวสกรูที่ผมถอดเนี่ย มันฟรีนะหมุนฟรีก็แสดงว่ารูที่เราถอดออกมามันใหญ่กว่าตัวรูของสกรูใช่ไหมครับดังนั้นก่อนที่เราจะเอากลับไปติดตั้งเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำว่าในรูตรงนี้ถ้าเราต้องการจะใช้มันซ้ำจริงๆนะครับเราสามารถแก้ไขโดยการใช้เป็นพวกวัสดุอย่างเช่นเป็นไม้นะครับหรือหาไม่ได้เลยเนี่ยก็ผมก็จะอย่างของผมเนี่ยจะใช้เป็นไม้ลูกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ทาด้วยกาวงานไม้นี่ครับเป็นกาวทั่วไปนะครับหรือกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะอัดเข้าไปในรูเนี่ยให้เต็มเลยให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะถ้าเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้รูสกรูมันเล็กลงนะครับหรือท่านใดจะใช้เป็นวัสดุอื่นอย่างเช่นตัวสายไฟนะครับ cable tie อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วเวลาเราเอาตัวประตูกลับไปติดตั้งเนี่ยเราก็จะสามารถใช้รูเดิมของเขาเนี่ยได้แล้วก็สกรูที่ยิงอัดเนี่ยมันก็จะแน่นเหมือนเดิมนะครับก็ลองดูเป็นแนวทางเผื่อท่านใดเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ก็สามารถแก้ไขตามวิธีการนี้ได้เลยนะครับ